สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวที่เกี่ยวกับประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ผู้รับหน้าที่อุ้มไก่และแมวในพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรรัชกาลที่เก้า คุณหญิงกิตติวัฒนา ปกมนตรี หม่อมราชวงศ์กิติวัฒนา ไชยยันต์ เล่าถึงความทรงจำขณะอายุ สิบหก ปี ในหนังสือเขียนถึงสมเด็จ โดยมีความตอนหนึ่งว่า เรื่องที่เป็นปัญหาอยู่ก็คือ จะมีการอุ้มแมวเข้าขบวนเสด็จด้วย และการอุ้มแมวนี้ไม่มีผู้ใดขันอาสาเลย เพราะทราบอยู่แก่ใจว่าจะต้องยุ่งยากนานาประการ ซ้ำหลายคนได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่มาก่อนว่า ให้หลีกเลี่ยงการอุ้มแมวถ้าเป็นไปได้ เมื่อไม่มีใครกราบบังคมทูลอาสา สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด ทรงคิดอย่างไรก็ไม่อาจทราบได้ แต่ทรงหันพระพักตร์มาตรัสถามดิฉันว่า อุ้มแมวได้ไหม ดิฉันเองก็ค่อนข้างจะตกใจ เพราะไม่คาดคิดว่าจะทรงเจาะจงมาที่ตัวเอง หากโดยธรรมชาติแล้วดิฉันเป็นคนรักสัตว์แทบทุกประเภท จึงกราบบังคมทูลตอบรับโดยไม่รีรอ และได้เล่าถึงแมวที่ได้รับเลือกให้เข้าในพระราชพิธีว่า ตอนแรกในวังเขาให้แมวตัวผู้สีสวาทตัวใหญ่ อ้วนมากเลยค่ะ อุ้มไม่ไหว ก็ไปหาตัวใหม่มาสีเดียวกัน ในวังเขาก็ทราบว่าเราเปลี่ยนตัวแมว เพราะเจ้าตัวนั้นมันไม่ไหวเลยนะคะ มันทั้งตัวใหญ่แล้วดุ โดนกัดด้วย เป็นแมวแก่ตัวมันก็จะดูน่าเกลียด เรื่องน่าเกลียดนี้ไม่ว่า แต่จับไม่ได้ จับก็จะกัด มันไม่ทำอะไรเลย มันนั่งเฉยๆ แต่ว่ามีลักษณะดี ปากก็ขาว เท้าสี่เท้าด่างและหางดอก ส่วนตัวที่เอามาแทนเป็นตัวเมียค่ะ สีเดียวกันแต่ว่าหางไม่ดอก ปากก็ไม่ขาวค่ะ แต่นิสัยดี ตัวนี้อุ้มได้ สนิทสนมคุ้นเคยกัน นอนด้วยกัน ก่อนพาแมวมาก็ต้องอาบน้ำให้เนื้อตัวสะอาด เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องประดับ ใส่เครื่องเพชรเพียบเลย แล้วก็สวยมาก เป็นเครื่องประดับของแมวโดยเฉพาะ เพราะพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรทำมาหลายรัชกาลแล้ว มีสังวาลอันใหญ่ฝังเพชรซี่ แมวใส่แล้วรำคาญมาก มีสร้อยด้วย มีกำไลใส่ข้อเท้าทั้งสี่ขา ข้างละสี่ห้าอัน ใส่ซ้อนๆกัน